ว่าคุณคิดอะไรอยู่อย่างนี้คุณก็อ่ะ
ไม่ผมต้องการแค่คำขอโทษจากคุณแค่นั้นแล้วก็ถ้าคุณขอโทษผมเสร็จปุ๊บผมก็จะไปเรื่องที่คุณว่าอะไรนะไอ้ดีเจอะไรนั่นน่ะ
เอ้าผมขอเดี๋ยวผมถามก่อนก็ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ได้การที่ผมขอโทษคือผมทำอะไรผิดผมขอถามก่อน
ที่ผม donate อะไรนั่น เอ้า
เอาไป
ก็คุณเอาผมไปพูดอย่างนี้กับสิบสองทำกับผมบอกคุณกี่รอบแล้ว
แล้วผมถามว่า ผม
แต่นี่
ผมทำให้คุณเสียชื่อเสียงไหมอย่างนั้นน่ะแค่คนเดียว แล้วเป็นคนที่
แค่คนเดียว
ใช่ครับ
อ่าครับผม
แล้วผมบอกว่าให้ให้คำพูดเนี้ยไปถามถึงคุณด้วย แล้วผมนินทาผมทำให้
คุณไม่ได้บอกว่าให้ไปถามคุณบอกให้ไปลองแกล้งถาม
หยอกใช่คืออยากรู้ไง
แกล้งถามมันก็หมายความว่าถามปะวะ
ไม่เหมือน
คือ
ถามก็อีกอย่างหนึ่งทำไมคุณไม่บอกว่าให้ไปถามเว็บนะอะไรอย่างนี้คุณไม่พิมพ์มาอย่างนี้ล่ะ
เอ้าเอา เออผมอยากรู้ขึ้นไม่อยากรู้ขึ้นไง โอเคไหม อยากรู้ไม่อยากรู้ก็ได้
รู้ก็ได้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ช่างมัน
คือ คือ คือเว็บคือเราอ่ะ ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกแต่คือเราติดตามช่องแก แต่คือไม่รู้นะว่าแกติดตามช่องเราเพราะอะไร
อะไรเราไม่ได้ติดตามช่องไหน
เอาเอา
มีมีหลักฐานนะพี่
เอ้ยพูดจริงไหมเนี่ย
มีหลักฐานนะพี่
เราไม่ได้ติดตามช่องไหนตั้งนานแล้วนะ
โอ้โห พี่
เราเข้า อะไร
พี่ ไม่เนียน
เฮ้ยอ่ะแล้วแล้วไม่งั้นเราจะติดตามนายทำไมถ้างั้นน่ะ
ติดตามอะไร
ติดตาม YouTube
อ๋อนายติดตาม YouTube เรา
เออ
พี่ติดตามปะพี่ติดตามพี่แชมป์ปะ
คนที่ผมติดตามอยู่ไม่มีแชมป์นะ
เอ้า
ต้องแคปไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่ามันค้าง ถ้าบอกว่าค้างนี่
ไม่ตลกมันค้างไม่ได้บ้าบอ
ผมก็ไม่เห็นคุณจะมาติดตามผมนะติดตามใน YouTube อ่ะ
คุณจะบ้าเหรอผมติดตามคุณ
คนติดตามผมอันดับ
ไม่งั้นผมจะเห็นคุณโดนทำโดเนทได้ไงอ่ะผมก็ตังหงิด
ฟังฟังผมหน่อยฟังผมก่อน
ตังหงิดใจที่ที่มันอะไร
คนติดตามผมอันดับหนึ่งคือ X-Cos อันดับสองคือฟิลลี่คุงอันดับสามคือ Online Station ซึ่งพวกนี้ก็น่าถ้าคุณติดตามผมอยู่คุณก็ต้องหนึ่งอยู่ในสามพวกนี้สิเพราะยอด sub คุณก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะครับ
เฮ้ย คุณบล็อกผมเหรอ
บล็อกอะไรเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเข้า
คุณบล็อก
channel คุณนะ เคอาร์เค
คุณบล็อกคุณบล็อกผมปะ
มันบล็อกได้ด้วยเหรอ
มันจะบล็อกทำไมอ่ะ
เฮ้ยคุณ
อ่ะเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สกูบล็อกมันไหมเนี่ยกูได้บล็อกมันไหมเนี่ย
ไม่ กูก็ยังเห็นมึงเปิดอยู่
เออเนี่ยผมก็กำลังดูคลิปคุณอยู่คลิปล่าสุดของคุณอะไรเนี่ยสิบหกคลิปข่าวใหญ่เมื่อพี่แชมป์แกล้งคนในเซิร์ฟแล้วโดนแบน
อะไรวะ แล้วแกติดตามเราวะไม่ได้ติดตามเราเหรอ
ไม่ได้ติดตาม
แคปมาดิ
เอา
ไอพี่บอกไม่ติดตามมา
โอ้
ไม่ไม่อ่ะถ้าถ้างั้นเราหลงตัวเองเองอะที่คิดว่า
ให้ดู
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูว่า
แกติด อย่างนี้ถือว่าหลงกูหลงตัวเองเลยนะเนี่ย
อ่านายไม่ได้กดติดตามเรานะเดี๋ยวเราเข้าไปให้ดู
เฮ้ย
ว่านะ เดี๋ยวเราให้ดูแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะหาว่าเรา กระแดะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเว็บเดี๋ยวเปิดให้ดู
เนี่ย
เว็บเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง ซีเรียสนะเนี่ยซีเรียสนะเนี่ย
แล้วช่องที่เราติดตามอยู่ก็มีแต่ช่องฝรั่งแล้วก็ช่องคนไทยที่ดังๆ
ไม่ไม่ไม่อันอันนี้อันนี้ซีเรียสอันนี้ซีเรียส เราติดตามแกเพื่ออะไรถ้างั้น
เอา
ติดตามช่องแกเพื่ออะไร เพราะว่าเห็นคิดว่ามันอยู่สังกัดเดียวกันไงเข้าใจปะ
อืมไม่จำเป็นนะไม่ต้องติดตามก็ได้ เนี่ย
เอ้า
ดูดิเราไม่ได้ติดตามช่องนาย
ก็ไม่รู้ก็เห็นว่าแกติดตามเราเออ
ไปถ่ายหน้าช่องมันให้ดูเลยจบ
เผื่อบ้างเนี่ย
เราไม่ได้ติดตามนายไว้
ก็นี่ แล้วก็จะมีอะไรเอช้าที่มันเป็นรูปอะไรอ่ะเราไปถึงจุดนั้นพอดีเราก็เลยสงสัยแค่สงสัย แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากแล้วกูติดตามทำไมทั้งนั้นอ่ะ
อืม อ๋อเราจะรู้กับนายไหมเราไม่ได้บังคับให้นายติดตาม
อ่ะแล้วผู้ติดตามเนี่ย อาถามก่อนล่าสุดยอดนิยม ฟิลิคุง อันนี้คือไม่ได้ติดตามเราใช่ไหม
เราไม่รู้แต่ว่าคือเราไม่ได้กดติดตามนายนะ
อันนี้ห้าเดือนเลยนะ นี่นี่นายติดตามเราตั้งแต่ทั้งห้าเดือนก่อนนู่นเลยนะ
ติดตามจะห้าเดือนก่อนได้ไงเฟิร์สมันมีช่องเคเคไหมเนี่ย
ไม่มี
เออก็ไม่ได้ติดตามตั้งนานแล้วนะ
ไปดู
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแกติดตามเราตั้งแต่ห้าเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนที่แล้ว
จบ
มันบั๊กหรือเปล่า
ห้าเดือนที่แล้ว
ถ่ายหน้า
มัน
ไม่รู้แต่ว่าเรา
มันบัฟไม่ได้เพราะว่าคนที่ unsub เราก็มี เราเช็คทุกวัน
อะไรวะกูไม่ได้ติดตามมานานแล้วนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นั่นสิ
เนี่ยเราไม่ได้ติดตามนายตั้งนานแล้วนะเราไม่ได้ติดตามตั้งแต่ตอนที่นายเอ่อเข้าไปคุยกับเราในทอล์กสองคนแล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้นเราก็เลิกติดตามนายมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
จริงปะ แป๊บนึงนะ
แล้วเราก็เพราะว่าเราไม่อยากจะยุ่งกับช่องนายแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูไปเสือกทำไมวะทางนั้นก็เห็นมันเนี่ยติดตามเนี่ยก็นึกว่าแกส่องเราอยู่ไง ก็นึก
ใช่แล้วนายบอกว่านายติดตามเราเนี่ยแล้วที่เราถ่ายรูปไปให้ดูนายก็ไม่ได้ติดตามเราเห็นไหมมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ที่เราถ่ายไปให้ดู
อ่ะแล้วเราติดตามแกแล้วเนี่ยเห็นปะ เราก็ติดตามแกนะเนี่ย
ใช่นายติดตามเราแต่ว่า
นี่
แล้วทำไมมันไม่ขึ้นของพี่เวฟ
เอ่อในที่ของเราขึ้นอ่ะมันไม่มี
เออทำไม
ของเราก็ไม่มีเหมือนกัน
ทำ อันนี้อันนี้ช่องติดตามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บมันต้องกดมาดูตรงนี้ผู้ติดตาม รู้ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุด
ใช่
ยอดนิยมต้องมาดูตรงนี้ถึง
มันต้องไปยอดนิยมอยู่แล้วเพราะว่ายอดซับ
ไม่ไม่ไม่แต่อันนี้คือแกถ่ายอะไรมาเนี่ยถ่ายแถบข้างนะ
ถ่ายมาทำไม
เฮ้ยแต่ไม่มีว่ะ
ไม่ไม่อันนั้นขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเราให้ดูข้างบน
เฮ้ยแต่นี่ไม่มีนะนี่ไม่มีเรานะ หรือเปล่าวะ
ใช่ไงมันไม่มี
มันอาจจะแคปมาไม่หมดนะ
เอ้า
ไม่มันก็มัน cap ไม่หมดหรอกเพราะว่าถึงแม้จะ cap หมดมันก็ไม่มีแชมป์เพราะว่าแชมป์มันมันจะเรียงยอด sub ใครเยอะใครน้อย
นี่เราก็นำฟิวลูคุง
เยอะสุดไปน้อยสุด
เออใช่มันเอ่อเรียงจากน้อยไปเออเรียงจาก
จากเยอะไปน้อย
น้อย
อื
ไปมากหรือมากไปน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ม เออก็โอเคโอเคก็ นั่นแหละอืมกูติดตามเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ยุ่งลอง
ก็นึกว่าติดตามไง ไม่เป็นไร
unsub ไปก่อนก็ได้ unsub ไปเลยก็ได้
ก็ ก็ก็ก็งงไงเออเออมันบั๊กมันบั๊ก เฮ้ย YouTube ก็มีอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วเรื่องของเอ่อชื่อเสียงที่แกบอกคือ ก็แค่อยากจะ แกเคยพูดกับเราไว้เข้าใจคำว่าเข้าใจคำว่าอ่าอยากรู้ไหมในสิ่งที่ เพื่อนเก่าเคยพูด ให้ฟัง
อืมอืม
อืมก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่นายว่าเราจบโอเคอ่ะมารอบนี้มาเรื่องนี้
อืม
เรื่องที่ว่า
น่า
อ๋อที่นายจะพูดอ่ะ
เอาเอ่อ เรื่องอะไรวะ โยงเอาเอาขึ้นมาก่อนจำไม่ได้
เรื่องโดเนท
เรื่องโดเนทก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากคือถ้าเกิดว่าด่าดีเจคือกรุณาใช้คำศัพท์ที่ ที่เฉพาะด่าดีเจดิ เนี่ยอย่างนี้เราก็เท่ากับว่า มันก็มันก็เท่ากับว่าแกแถได้อันนี้อันนี้ไม่ได้ด่าแถแต่ถ้าก็เท่าถ้าแกไม่พูดให้มันละเอียดก็เท่ากับว่าแกแถได้เพราะเราเข้าใจมาอย่างนี้เพราะแกพูดแค่นั้น คำว่าโดนคำ
ไม่คือ
คำว่า donate เนี่ยมันมันกระจายเยอะมาก donate ไม่ว่าจะเป็น donate อ่าเครื่อง คำว่า donate อะถามหน่อยคำว่า donate เว็บขอร้อง donate มันคืออะไร
คือ
การบริจาคทุกๆไม่ใช่เฉพาะเงินนะทุกๆอย่าง
เติมเงินให้
ไม่ว่าจะบริจาคการขอทานไหนบอกว่าแกชอบเลย ไอ้ให้เงินให้เงินขอทานอะไรเงี้ย
อะไรนะ อ่าทำไม
แต่ ก็เท่ากับว่า ก็เท่ากับว่าคนขอทานเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องการคนโดเนทเท่ากับว่าแกด่าขอทานเลยนะเว้ย ถ้าเอาความถ้าเอาจำจำกัดความ
เอ่อคือนายแสดงว่าแชมป์ไม่ได้อ่านตรงที่เราเขียนไป
หมายถึงว่าจำกัดความคำว่าโดเนท
คือไม่ได้อ่านตรงที่เขียนไปใช่ไหม
อ่านครับ
แต่พูดถึง
อ่านแล้วทำไมยังไม่เข้าใจเราไม่ได้เขียนไปว่า เฮ้ยมึงดูพวกนี้ดิ
คำว่าไม่กำหมายกำจัด
พวก ผมไม่ได้ใช้คำว่าพวกเลยผมใช้ว่า
แต่ตอนนั้นแกไม่ได้บอกว่าดีเจคนไหน อ่ะ
ใช่ผมไม่ได้บอกดีเจคนไหนเพราะว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อ
อ่ะใช่แล้วดีเจเนี่ยมันมีหลายดีเจเปล่า เท่ากับว่าแกด่าเกือบเกือบทั้งหมดของดีเจประเทศไทย
ชอบเถียงมาก่อนอ่ะ
ดีเจทอล์กดีเจวิทยุ
มันเยอะเลยเว็บ อย่าพูดอย่างนี้สิ
ไม่คือเราบอกว่าแชมป์เปิดเซิร์ฟกับเราไหมเดี๋ยวช่วยหาเงินซื้อคอมใหม่เองก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินใหม่
ขอพูดได้ปะ ขอพูดเรื่อง ขอพูดเรื่องเซิร์ฟได้ปะ
ไม่เดี๋ยว นายเข้าใจคำว่ามันโยงเปล่าวะคือคำมันจะโยงไปหาเรื่องนั้นมันต้องอธิบายเพราะว่านายเข้าใจยาก
เออ ใช่ใช่ ขอขอพูดเรื่องเซิร์ฟได้ปะล่ะกลัวปะล่ะ
อ่า ได้ได้
กลัวปะล่ะ
อ่าได้ไม่กลัวไม่กลัว
อ่ะถาม
พูดคิดพี่คิดดีๆนะหนูรู้พี่รู้ว่าพี่ทำอะไรอยู่
ทำอะไร
ไม่คือจำได้ไหมว่าเราจะเปิดเซิร์ฟด้วยกันอ่ะ
อ่าจำได้
แล้วรู้ไหมว่าตอนนั้นอ่ะ
พี่
มีคนได้ยินนะครับในห้องนี้เขาก็อยู่นะครับ
อ่าว่า
เอางี้ไม่พูดดีกว่า
เอ้า
เดี๋ยวดัง
<laughs> อะไร
<laughs> เออฮะป่าป่าป่าบี
ไม่มีอะไรคุณก็พูดมาเลยคุณอยากทัก
บีชิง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  เออไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวดัง
ดูว่าแหละแล้วบินน้ำ
รู้ดูหรือเปล่า
โอ้ย ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้เฟิร์ส
เออดูหรือเปล่าครับ
พี่อาร์ตผมเอง
เออบีชิงรู้เออ
อ้าว
ไม่ไม่
เฟิร์สมึงอยู่
ฮะ
คือ
ไหนเนี่ย
เฟิร์สมันอยู่บ้านผม
ว่า
เฮ้ยให้เทียน
อ๋อ
เอางี้
ก่อน
เอางี้เว็บคือ เราอ่ะมันเราก็ไม่ได้อยากจะ มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่คือที่เราพูดไปตอนนั้น